ยอดชำระนะครับสำหรับประจำเดือนวันที่ 1 เมษายน 11,129 บาทจุด33 สตางค์เนี่ยอ้อมจะกดคำว่าชำระสินเชื่อชำระของ Ascend Nano ไป 4,000 กว่าบาทตอนนี้ยอดเป็นศูนย์แล้วทีนี้อ้อมจะมาชำระของไทยเครดิตสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวมี วิธีการชำระโชว์ให้ดูด้วยนะครับ ใช้เพย์เน็กซ์เอ็กซ์ตร้าไปแล้วเนี่ยนะครับผมสิ้นเดือนมาเนี่ยนะครับเวลาที่เขาเรียกเก็บนะครับเราจะชำระ แล้ววิธีการชำระมันชำระยังไง ยอดชำระนะครับสำหรับประจำเดือนวันที่ 1 เมษายน 11,129 บาทจุด33 สตางค์เนี่ยอ้อมจะกดคำว่าชำระสินเชื่อ อันนี้นะครับมันจะขึ้นเลยนะครับว่าชำระให้ Ascend Nano นะครับ4,500 4,053 บาท แล้วก็ชำระให้ไทยเครดิตนะครับ7,076 บาท ถามว่าทำไมของอ้อมเนี่ยมันถึงขึ้นยอดชำระ2อันแบบนี้ เดี๋ยวอ้อมจะเล่าให้ฟังอ้อมจะชำระอันแรกก่อนนะครับมันมี 2 อันใช่ไหมเราต้องชำระทั้ง 2 อันอ้อมทำชำระ Ascend Nano ก่อนอ้อมก็กดไปเลยครับตรวจสอบข้อมูลอ้อมชำระเต็มจำนวนนะครับกดเลือกไปที่ชำระเต็มจำนวน 4,000 ไม่ได้เติมตังค์ไว้ในกระเป๋า wallet นี่เนาะแต่อ้อมเติมตังค์ไว้ในธนาคารเกียรตินาคินเรียบร้อยแล้ว เราต้องชำระ 4,053 บาทจ่ายจากนี่เลยนะ จากบัญชีธนาคารเกียรตินาคินเลยปึ้งเรียบร้อยแน่อ้อมชำระไปแล้วนะคะพออ้อมชำระไปปุ๊บเงินมันก็จะเด้งกลับมาเห็นไหมเมื่อกี้อ้อมมีอยู่ 50,000เมื่อกี้อ้อมจ่ายไป 4,000 กว่าบาทวงเงินเหลือ 60,000แล้วทุกคนดูตัวเลขนะเห็นไหมเดี๋ยวต่อไปนะครับรายการต่อไปเมื่อกี้ชำระของ Ascend Nano ไป 4,000 กว่าบาทตอนนี้ยอดเป็นศูนย์แล้วทีนี้อ้อมจะมาชำระของไทยเครดิต